ค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณบ้างไหม อัปเดตความรู้สึกของคนที่เราไม่ได้ติดต่อกันแล้วนะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ในช่วงนิ่งเงียบกัน ไม่คุยกัน เงียบหายกันไป หรืออาจจะเป็นคนที่จบความสัมพันธ์กันแล้วก็ได้ มาเช็คกันนะคะ ให้คุณตั้งจิตนิ่งๆ มองไปที่ไพ่กองนี้ นึกถึงเขา และขอให้ไพ่ช่วยตอบทีว่าค่ำคืนนี้เขารู้สึกยังไงกับเราบ้างหลังจากที่ไม่ได้คุยกันเลย มาอัปเดตพลังงานของเขากันนะคะ ขอดูความรู้สึกของเขานะ พลังงานของคุณกับเขาเนี่ย มีพลังงานของคนที่อาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่คนละจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศนะ มีพลังงานเป็นคนทางไกลหรือชาวต่างชาติก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างอายุเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมนะคะ มีพลังงานของคนที่ต้องเดินทางตลอดเวลา รวมถึงคนที่ทำงานเกี่ยวกับขนส่งการเดินทางยานยนต์ แล้วก็ข้าราชการทหารตำรวจนะ คนในเครื่องแบบ ถามว่าในใจของเขาตอนนี้สิ่งที่เห็นแน่นอนเลยว่า ถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะนิ่งกันไป ห่างกันไปนะคะ ห่างกันด้วยระยะทางหรือห่างกันด้วยการปฏิสัมพันธ์ก็แล้วแต่ แต่ตัวเขายังไม่ได้ลืมคุณนะ เขาก็ยังคงคิดถึงคุณ สิ่งดีๆเกี่ยวกับคุณเขาก็ยังจดจำ และก็ยังรู้สึกเสียดายอยู่ บางครั้งที่เขาคิดถึงคุณเขาก็มีการเข้ามาติดตามสอดส่อง แอบดูคุณผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ ช่องทางโซเชียลแอปพลิเคชันต่างๆ ถ้าคุณมีมากกว่า1ช่อง เขาก็ไปดูทุกช่องเลยนะคะ เพราะไพ่ใบนี้คือเหมือนเทคโนโลยีต่างๆนี่เขาเชี่ยวชาญหมด ไปทุกช่องของคุณ แต่ถ้าคุณบอกว่าเขาบล็อกไปแล้ว การบล็อกไปมันไม่จำเป็นว่าเขาจะต้องใช้ Account เขามาส่องเท่านั้น เพราะคนคนนี้บางทีเขาอาจจะมี Account หรือการสื่อสารทางออนไลน์มากกว่า1ช่องทาง มากกว่า1บัญชีก็เป็นไปได้ ทีนี้มาดูซิแล้วในเมื่อยังนึกถึงแล้วมาส่องมีแนวโน้มที่เขาจะทักมาหาเราบ้างไหมมีแนวโน้มนั้นหรือไม่ เขา จะยังไม่ทำอะไรนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะคะ จนมองว่าคุณอาจจะไม่ให้อภัยเขา คือยังไม่กล้านะคะ พลังงานของคุณน่ะจะขึ้นราชินีดาบ แต่ของเขาเป็นอัศวินดาบแน่นอนนะคะ สเกลหรือพลังอะ พลัง power อะ ความดุดันหรือความ ที่แบบจะเรียกได้ว่าไงอะ พลังงานที่ดูน่ากลัวมันจะตกอยู่ที่คุณมากกว่า เขาจึงเลือกที่จะวิ่งหนีปัญหา คือพูดตรงๆก็คือไม่กล้าทักมานั่นแหละนะคะ แล้วเขาจะปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้มันจบกันไปเลยใช่ไหมอะ จบไปเลยหรือไม่ คุณกับเขายังมีบุญกรรมสัมพันธ์กันนะ โอ้ยังไม่จบนะคะ ดวงชะตาคุณกับเขามันยังตัดกันไม่ขาด มันยังมีโอกาสที่จะวนเวียนกลับมา บางกรณีก็คือในอดีตชาติคุณกับเขาเคยเป็นคู่กันมา เคยเป็นครอบครัวกันมา หรือเคยเป็นกัลยาณมิตรที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมานะคะ ยังตัดกันไม่ขาด มันยังจะมีเหตุอะไรบางอย่างนะคะ ที่คอยไปดึงเขาอ่ะ ดึงจิต ดึงใจ ดึงความรู้สึกเขาอ่ะ ให้คิดถึงคุณ ให้ move on จากคุณไม่ได้นะคะ ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ มันก็จะเกิดเหตุการณ์ที่เขาอ่ะ อยู่ดีๆอ่ะก็นึกอยากจะติดต่อกลับมา แต่ว่าด้วยความที่ energy ไพ่8เหรียญเนี่ย จะออกแนวส่องเก่งนะ ส่องเรื่อยๆ ส่องสม่ำเสมอ แต่เป็นคนที่แบบใช้เหตุและผล มันก็เลยจะกลายเป็นว่า action ของชาวเหรียญเนี่ย ชาวธาตุดินอ่ะ มันจะค่อนข้างช้านะคะ ขอดูสิว่าแล้วในดวงชะตาเรากับเขามีโอกาสได้กลับมาคบกันหรือไม่ ยังมีบุญกรรมสัมพันธ์กัน สิ่งแรกเลยคำถามแรกนะคะ 10 เหรียญ The Lover คุณกับเขายังมีในเรื่องของบุญกรรมสัมพันธ์กัน นะคะ ยังมีบุญสัมพันธ์กันนะคะ และในฝั่งของเขาอ่ะ เขาก็ยัง move on จากคุณไม่ได้ คุณมีอะไรหลายอย่างที่ดึงดูดใจเขานะคะ นอกจากที่ความเป็นบุญเก่าที่สะสมกันมาแล้ว ยังมีในเรื่องของความเสน่หา ถ้าเคย 18 บวก เขาก็ยังติดใจ 18 บวกนะคะ ถ้าไม่เคย 18 บวก เขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาน่าดึงดูดน่าสนใจ ถูกใจเขา เคมีตรงกัน รสนิยมตรงกัน แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่มีความพร้อมในเรื่องของการงานการเงินนะคะ แต่ไพ่2ไม้เนี่ย หมอณชาว่า มันมีโอกาสที่จะกลับมาแหละ แต่ว่าเขาก็อาจจะมาคบกับคุณแบบเป็น ทางเลือกอะนะ เป็นแบบ เบอร์1 เบอร์2 อะไรประมาณนั้นน่ะ ไม่ใช่แบบว่าจะกลับมาแล้วแบบ ให้เราเป็น number one น่ะ มันก็จะออกแนวรักซ้อนน่ะ คุณอาจจะไปดีลกับคนที่มีครอบครัวแล้ว หรือคนที่มีแฟนก็ได้ หรือไม่ก็ถ้าคุณเป็นตัวจริงเขา เขาก็อาจจะยังแบบว่าเหมือน ยังมองหาโอกาสใหม่ๆของเขาไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วถ้าอยากให้เขามาสนใจเราทำอย่างไรอ่ะ ขออีกสิ อยู่นิ่งๆค่ะ ไม่ต้องทำอะไรนะคะ ไพ่ทั้งสองใบเนี่ยเป็นไพ่นิ่ง ไพ่เงียบด้วย ก็ในช่วงนี้ก็คือคุณก็ไม่ต้องทำอะไร ถ้าส่องเขาก็เลิกส่อง ถ้าทักหาเขาก็เลิกทักนะคะ คิดถึงเขาได้ แต่คิดถึงเงียบๆ ไม่ต้องแสดงออกทางสื่อทางโซเชียล เอาเวลาไปพัฒนาตนเองนะคะ ทำให้เขาเห็นว่าช่วงนี้คุณดูนิ่งขึ้น ใจเย็นขึ้น มีวุฒิภาวะ แล้วก็ออกแนวแบบว่าเหมือนไม่ได้วิ่งตามความรัก ไม่ได้โหยหาความรัก แต่อยู่ได้ด้วยตัวเองนะ ทำให้เขามองว่าเราเป็นคนที่ พลังบวกอะเป็นคนที่สดใสร่าเริงสนุกสนาน แล้วก็ไม่ได้ยึดติดกับความรัก เขาเห็นแบบนี้แล้วอะมันจะทำให้เขารู้สึกว่าจากตอนแรกเป็นราชินีดาบ พลังค่อนข้างแข็งแกร่งน่ากลัวดุดัน จะทำให้พลังของเราเนี่ยเห็นไหม3ใบนี้มันจะดูซอฟต์ลงละมุนลงแล้วก็อ่อนโยนลง และมันจะทำให้เขากล้าที่จะทักมาหาเรานะคะ ใครที่ชอบคำทำนายอย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนายกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะขอบคุณค่ะ